วันนี้ยกตัวอย่างเป็นเคลือบสีนาโนละกันนะคะ นี่นะคะเป็นเคลือบสีนาโนของที่คาคายช็อปก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ เดี๋ยวปังจะพาไปดูว่าฉีดรอบคันน่ะมันจะหมดไปสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือปังเติมมาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะปังก็จะใช้นาโนนะคะ ฉีดที่ตัวรถคันนี้ รถคันนี้เป็นรถของหัวหน้าปังเองนะคะ ก็จะเป็นปาเจโร่นะคะ นี่นะคะ คันค่อนข้างใหญ่นะคะ เราจะมาดูว่าจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ ก็จะฉีดกันลงไปเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นปริมาณที่ปังฉีดไปทั้งคันนะคะ นี่นะคะ ใช้น้อยมากๆเลยนะคะ ก็คือปาเจโร่ทั้งคันนะคะ นี่ก็จะเป็นขนาด 1 ลิตรนะคะ หรือว่า 1,000 ml ซึ่งจะใช้ได้ 6-7 คันนะคะ ในราคา 120 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาด 4 ลิตรนะคะ 350 บาท เฉลี่ยลิตรละ 87 บาทจุด5สตางค์นะคะ จะใช้ได้ถึง 24-26 กันเลย นี่นะคะ ขนาดนี้ ค่ะ ก็มาต่อกันด้วยขนาด 30 ลิตรนะคะ นี่ค่ะ 1,500 บาทนะคะ จะใช้ได้ถึง 180 คันขึ้นไปเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าใช้ แต่ปังเฉลี่ยให้ดูว่าขนาด 30 ลิตร 1,500 บาท ลิตรหนึ่งก็แค่ 50 บาทนะคะ เหมือนปริมาณเพิ่มมากขึ้น ราคาก็ถูกลง แล้วเราก็ได้ผลประโยชน์มากขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้ปังก็มาพูดถึงเคลือบสีกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ต้องใช้กับตัวรถกันอยู่แล้ว เพราะว่าเพื่อถนอม ในการดูแลรถ เราหาเงินมา เพื่อสิ่งที่อยากได้ของเรา เราหามาได้เราก็ต้องรักษามันนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ